นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สมเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ 26 มกราคม พุทธศักราช 2568 ตรงกับวันอาทิตย์ แรม 13 ค่ำเดือนยี่ปีมะโรง วันนี้เหมาะแก่การมงคลที่ไม่สำคัญนะครับสีความสำเร็จของวันนี้คือสีเขียวสีเขียวขี้ม้าสีตองอ่อน สีโชคของวันนี้คือสีฟ้าสีน้ำเงินสีครามสีน้ำทะเลสีกรมท่าทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศทักษิณและทิศใต้ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศดอนหรือทิศเหนือเครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือหยกมรกตพลอยสีเขียวหินสีเขียวเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือสอสราสโบรสีสอเสือหอหีบรอจราวอ่างและหอนคู่เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่จอกระเชยและยอหญิงเด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับคือตัวใดตัวหนึ่งคือดอชดาตัวประดักขอฐานทบโททอบุตรเท่าและนอนเนนเลขมงคลวันนี้เลข4เลข8และเลข5 Mindset วันนี้ พระไพศาลวิสาโลสอนไว้ว่าคนเราต้องเจอกับความลำบาก บ้างเพราะความลำบากจะทำให้เราเกิดสติ ความลำบากจะทำให้เราเกิดปัญญา ทำให้เราเห็นคุณค่า ของสิ่งที่เราเคยมี ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ